สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เดี๋ยววันนี้แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของผมวันนี้ผม ว่างก็เลยมาทำคลิปส่วนตัวหน่อยเพราะไม่ค่อยได้ทำคลิปส่วนตัวทำแต่คลิปสอนธรรมะ ก่อนอื่นก่อนจะทำคลิปผมก็ขอแจ้ง ข่าวลงในนี้ว่า มีน้องที่อยู่ประเทศลาวฟังคลิปผมแล้วก็หลุดพ้นนะฮะ จบกิจหมดสิ้นสงสัยนะฮะหลุดเลย เธอทนทุกข์มา30 กว่าปี แล้วแก เธอมาฟังแล้วก็ได้ตัวปัญญาแล้วก็หลุดออกมาจากข้างในนะฮะพลิกออกมานะครับแล้วก็ปัญญาลงใจจบกิจฮะ ตอนนี้นั่งเงียบสงบกิ๊บไม่คิดไม่ปรุงแต่งอะไรเลยเห็นอะไรก็เห็นเฉยๆไปหมดหลงอยู่ตั้งนาน ก้อนทุกข์ทั้งหมดมันออกไปทั้งยวงเลยฮะมันวุบออกไปทีเดียวเลยฮะ นั่นนะฮะก็ ขอแสดงความดีใจกับเธอด้วยนะครับ คนเรามันอย่างนี้แหละธรรมะ มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว คนมันหลงอยู่ข้างในนะฮะผมจะบอก หลงปฏิบัติหมดแหละธรรมะมันไม่ได้มีอยู่อย่าง ที่เรานั่นหรอกเราไม่หลงโลกเราก็มาหลงธรรมแค่นั้นแหละพอออกจากโลกก็มาติดอยู่ภายในอ่ะเข้ามาสุดแต่ออกไม่เป็นไง เมื่อก่อนมันท่องโลกกว้างพอเบื่อโลกมันก็ ย้อนเข้ามาหาข้างในพยายามรู้ตัวตัวพร้อมแล้วก็ไปติดแงกอยู่ภายในน่ะปล่อยไม่เป็นวนอยู่กับสภาวธรรม ทีนี้พอมันตีวงแคบมโนมันออกไม่เป็นมันไม่เห็นตัวมันเองนะฮะมันต้องมีคนมาชี้ทาง ที่ปฏิบัติที่รู้เยอะที่รู้นู่นรู้เนี่ยน่ะ หลงหมดน่ะหลงอยู่ในนั้นน่ะออกไม่ได้ไม่จบหรอก บางคนก็เข้าไปว่างเลยหลงเข้าไปหนักเข้าไปใหญ่อีกที่พระเจ้าบอกว่าละเอียดเข้าไปอีกอรูปภพ ว่าง เหมือนอุทกดาบสผมสอนเรื่องปัญญา ผมจะบอกนะฮะ ปัญญาเท่านั้นที่จะหลุดพ้น อ่ะก่อนอื่นมันมีหัวข้ออย่างนี้ โทรศัพท์ผมไอ้เครื่องนี้ เนี่ยมันไม่ยอม อ่ะ มันเหมือน มันไม่ยอมนั่นเลยมันไวรัสกินนะฮะ โอเคผมจะบอกอีกอย่างนะเมื่อเรารู้ว่าความคิดมันทำให้เราทุกข์เวลาเราไปปฏิบัติธรรม คนจะสอนเราแบบเนี้ย ว่าความคิดมันเป็นทุกข์นะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ทำให้เราคิดว่าความคิดนี่เป็นภพเป็นชาติเราต้องพยายามดับความคิดพยายามหยุดความคิดไม่คิดต่อ พอตัวมโนมันรู้มันบล็อกตัวเองนะฮะ ผมจะบอกอีกอย่างนะครับว่า เมื่อเรารู้ว่าความคิดมันทำให้เราทุกข์เวลาเกิดกระทบผัสสะพอเราโกรธเราก็จะพยายามจะตัดความคิดที่จะไม่ปรุงต่อตัวนี้แหละครับคือตัวกิเลส เราพยายามหยุดมัน พยายามไปอยู่รู้เฉยๆรู้สงบสงบอยู่อย่างนั้นน่ะคุณยังไม่เป็นปัญญานะครับคุณก็หลงเหมือนเดิม คุณจะเป็นอย่างนั้นทั้งชีวิตไม่ได้หรอฮะ คุณไม่เข้าใจความไม่เที่ยงของมัน ฮะ แล้วเราก็จะพยายามตัดความคิดที่จะไม่ปรุงต่อตัวนี้แหละครับคือกิเลส ตัวกิเลสเราพยายามหยุดมันเรียกว่าหลงสภาวธรรมเข้าใจว่าความคิดเป็นทุกข์ ผมจะบอกหลงทั้งนั้น หลงกันหมดอะหลงสัญญา มันโกรธ คุณก็รู้ พอรู้แล้ว มันละได้ที่ไหนนะก็มันเป็นของมันอย่างนั้นนะมันโกรธ มันก็ละได้ที่ไหนนะมันเป็นของมันอย่างนั้นคุณก็พยายามที่จะหยุดมันปฏิเสธมันเวลาเกิดทุกข์คุณก็ชอบ เวลาเกิดทุกข์คุณไม่ชอบ แต่เวลาสุขคุณชอบนะฮะ พอเกิดทุกข์คุณพยายามที่จะปฏิเสธมัน พอสุขคุณชอบมันก็ยึดอยู่นั่นน่ะ มันไม่เข้าใจว่ามโนมันยึดแล้ว มันหลงรู้อยู่ภายในน่ะ มันไม่หลุดออกจากสภาวธรรมและเกิดปัญญาลงใจนะฮะ คุณก็ไม่ขาด ก็เลยไม่ขาดจากการพิจารณาอยู่เนืองๆการพิจารณาอยู่เนืองๆเนี่ยมันหาทางออกไม่เจอนะมันอยู่ในชั้นของจิตนะฮะ มันจะติดกับดักความรู้ คือสัญญาสังขารมโนวิญญาณทั้งหมดหลงรู้นะฮะ บางคนไปหลงรู้ตรงเนี้ย รู้สภาวะภายในแล้วยังถอยไม่สุดนะฮะ แค่รู้ตรงนั้นแล้วก็เกิดการอยากสอนนะฮะ แต่ยังไม่เห็นแจ้งนะฮะ ผมจะบอกมันเป็นองค์ความรู้ความรู้ตัวนั้นแหละที่มันหลอกเรามันเป็นมโนนะฮะ หัวข้อต่อไป ส่วนใหญ่แล้วที่ ส่วนใหญ่แล้วที่สอนธรรมะ มันคิดปรุงแต่งเอามาพูดเป็นสัญญาหมดเลยนะฮะเจ้ามโนมันไม่ใช่ปัญญานะครับปัญญามันไม่ได้คิดได้จำขึ้นมาพูดมันพูดไปเลยจากความรู้ขบวนการขันธ์ห้าอายตนะคือเห็นแจ้งมันด้วย โดยสัมผัสทางใจนะฮะ สัมผัสทางใจ นะครับ สัมผัสทางใจแล้วอธิบาย ออกมาทางคำพูดเท่านั้นไม่มีการจดจำพูดไปแล้วก็ลืมไปไม่ได้ จดไม่ได้